เธอถูกยิงแต่เลือดล่ะ ความฝันเหรอ ทำไมฝันถึงไม่มีความทรงจำ เดี๋ยวนะ อ่าฮะ ตอบอะไรดี หรือความฝันเกิดอะไรขึ้นก่อนฉันตาย ใครแค่ตามที่ยิงฉันก็ อยู่ที่ด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้น นี่เป็นโอกาสการแก้แค้นเราทั้งคู่ เราจะจัดการมันให้ได้ คอยดูเถอะ เดี๋ยวก่อน โอ้ นี่ฉันอยู่ที่ไหน สงสัยเธอจะฝันร้าย ฝันร้าย เธอหมายความว่านั่นเป็นฝันงั้นเหรอ นี่มันฝันเศร้างั้นเหรอ มันต้องเป็นฝันที่สะเทือนอารมณ์แน่ๆ ฉันคิดว่าฉันเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแน่ๆ ฉันไม่รู้สึกเจ็บปวดสักเท่าไหร่ ฉันพยายามพาตัวเอง แต่มันมืดไปหมด ฟังเหมือนเธอเกิดอุบัติเหตุทางรถ อาจเป็นไปได้ อือฮึ มันซับซ้อนจริง นี่เราไม่ได้ตื่นเต้นเวลาเดียวกันกับเมื่อวานหรอ แต่ว่าเราหลับเวลาเดียวกันกับเมื่อวาน บางทีอาจเป็นกฎที่นี่ แปลก เราควรไปได้แล้ว มีอะไรกวนใจเธอหรอ ไม่ ฉันจะพาไป ก็แค่เข็มทิศนั้น ฉันรู้สึกว่ามันกำลังพาเราไปสู่ความตาย อือฮึ โทษทีลืมมันไปเถอะ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันยังใช้เจ้านี่ได้อยู่ งั้นก็น่าผิดหวัง อือฮึ ไม่มีแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่จะซ่อมมัน อ่าฮะ ดูเหมือนว่าเข็มทิศมันจะเคลื่อน บททดสอบนี้มีคำถามมากมาย แล้วเราจะทำยังไงต่อตอนนี้ สีหน้าของเธอทำให้ฉันกลัว ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างนะ เรายังมีเวลาเหลืออยู่5 วัน อย่าเครียดมากไปเลย ไม่กดดัน ตรงนั้นไม่ใช่นะ พวกมันจริงๆ แค่สงสัยเธอรู้จักพวกมันไหม ขอดูโฆษณาก่อนนะ ซอมบี้มันคืออะไร แครอนบอกเรา ถ้าเธอไม่ทำภายใน7 วัน เธอจะกลายเป็นซอมบี้ และอยู่ในโลกนี้ตลอดกาล ยังมีอีกอย่าถูกมันกิน ใช่ รีบวิ่งกันเถอะ พวกซอมบี้ยังตามเรา รู้สึกเหมือนกำลังมาทุกทิศทุกทางเลย เราต้องสู้มัน เราต้องสู้ เราต้องหาอาวุธให้กับตัวเองฮินเน่ คิลเลอร์วิ่ง โอ้หิว ก็ ยา แกอ่ะ ไปให้พ้น ใส่หัวไป แกด้วยแกด้วยแกด้วยไปให้พ้น ฮินเน่ช่วยชีวิตฉัน เดี๋ยวก่อนฮินเน่ดูเหมือนได้ จะได้ใจไปเกินแล้ว ฮินเดอร์ระวัง เธอเข้าลึกไป ฮ่าฮ่า อะไร เฮ้ยกรีดฉันต้องไปช่วยเธอ ฉันอ่อนแอเหลือเกิน คงเป็นเพราะซอมบี้ตีฉันตอนนั้น เธอเป็นไรเปล่าคิเล่ เออ ฉันโอเค รีบหนีไปจากที่นั่นกัน แกมาจากไหน กรีด บ้าเอ้ย นี่คือจุดจบ นี่มันอะไรกัน เกิดบ้าอะไรขึ้น ว่าไงจ๊ะคนงาม กาส ซอมบี้โดนยิงพวกมันหายไป พวกมันก็ตายได้ ซอมบี้กำลังหนี พวกมันกลัวเป็น ดูเหมือนเราจะจบที่นี่กันแล้วนะ ขอบคุณ นายเป็นใคร เมื่อนานที่มันจบ อัมบาฮามคนนี้ก็มาช่วยเสนอ อัมบราอัมแต่ทำไม ว้าว นี่มันน่าสนใจ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะ โอ้ เก็บเอาไว้เถอะ นายช่วยชีวิตฉันไว้ ก็มีเพียงแค่อยากฉันจะพามันไปได้ ฮะฮะ อะไรนะ นายช่วยชีวิตฉันเพื่อที่นายจะฆ่าฉันด้วยตัวเองอะไรเหรอวะ นายกำลังทำอะไร ช่วยชีวิตเธอแล้วก็หันปืนไปที่เธอเหรอ ไม่ ฉันจริงจังนะ ฉันควรจะฆ่าเธอด้วยปืนของฉันด้วยตัวเองก่อน เดี๋ยวก่อนสิ นี่มันอะไรกัน มีคำถามสุดท้ายไหม ฉันไม่เข้าใจช่วยอธิบายฉันหน่อยได้ไหม เอาเป็นว่าฉันจะจ่อปืนไปหน้าของเธอทีนี้ยังสับสนอยู่หรือเปล่า เขากำลังจะฆ่าเรา ฉันมีปืนเก่านี่จะทำยังไง ฉันทำอะไรกับปืนได้บ้างหรือหาวิธีอื่น เดี๋ยวกูเซฟก่อน ทำไงดี ทำไงดีวะ เดี๋ยวดูโฆษณาก่อน ฉันต้องใจเย็น ใช้ปืนเก่าเก่านั่นก็เหมือนฆ่าตัวตาย ฉันไม่มีแม้กระทั่งกระสุนเลย มันต้องมีวิธีอื่นสิ บ้าที่สุด ไม่มีอะไรให้ฉันทำได้ แปลก เวลาตัวร้ายอย่างฉันกำลังทำอะไรอยู่ตอนหน้านี้ ปกติต้องมีฝ่ายธรรมะเข้ามาช่วยสิ เหมือนในหนังไง พูดอะไรนะ จริงๆฉันคาดว่าปฏิกิริยาของเธอได้รับตอบมา วายร้ายงั้นเหรอ และทำไมไม่เสแสร้งทำเป็นคนดีเหมือนที่นายทำก่อนหน้านี้บ้างล่ะ ถ้าทำเป็นคนดีแล้วฉันฟื้นคืนชีพได้ฉันก็จะเป็น เอาล่ะ พูดคุยพอแล้ว มาทำให้มันจบเถอะ เดี๋ยวเขากำลังจะ ขอโทษทีนะ โว้ว บ้าอะไรกัน เขาคือใคร เขามีลูกซองด้วย ระวัง อัมบราฮัมยังไม่ตาย ฉันไม่รู้ เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอยู่ได้ ไอ้งี่เง่านั่น นายคิดว่ากำลังทำอะไร ชื่อของเธอล่ะคุณผู้หญิง ฮะ ชื่อเธอ ฉันชื่อฮินเน่ ฉันชื่ออาโก้ เรามีเวลาไม่มาก มารีบทำกันดีกว่า ฉันอยากให้ เธออยากให้ฉันยิงคนนั้นด้วยปืนของฉันหรือเปล่า เออ อยาก ขอบคุณ โว้ว เกือบถูกฆ่าแล้วไง อ้าแม่จ๋า เราเกือบตายที่นี่แล้ว เธอยิ้มได้ยังไงในสถานการณ์นี้คิลเลอร์ โอ้ ฉันไม่รู้ตัวเลย ผู้ชายคนนั้นทำให้ฮินเล่ใจเย็นลง มาคิดดูแล้วนะ ที่ฉันทำเพื่อคือบทของเขา นี่แหละที่ฉันพูดถึง นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันน่าจะได้เปรียบอยู่นะ เอาล่ะวันนี้คงพอก่อน ไว้เจอกันนะทุกคน ฉันวันนี้เหนื่อยพักผ่อนกันเถอะ วันนี้มันบ้าและอันตรายจริงๆ มันไม่เราหลับกันได้แล้ว ทำไมไม่แนะนำตัว เกี่ยวกับบททดสอบใช่ไหมที่นายหมายถึง นั่นก็ใช่ คนบ้า คนทำอะไรบ้างในช่วง2-3วันที่ผ่านมา เรากลายเป็นเพื่อนซี้กัน ที่เธอเล่ามันก็เกิดขึ้นจริง เธอเหรอฮินเล่ ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจ เธอจะบอกได้ไหมว่าอุปกรณ์ที่เธอทำนั่นคืออะไร บอกได้เลยว่าเขาไม่ใช่คนเล่นด้วยง่ายๆ อือฮึ ฉันควรต้องบอกเกี่ยวกับความรู้สึกฉัน แต่เขาเอาจริงฉันก็ไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไง นี่ปากมากจริงๆ ฮ่าฮ่า เธอนี่ตรงไปตรงมา ฮิเน่นี่น่าสนใจ ฮิฮิ แล้วเธอล่ะ บางทีนายควรเล่าของนายก่อน ฉันจะแชร์ข้อมูลเธอเท่าที่ฉันจะทำได้ ฉันคิดว่าเธอเห็นปืนของฉันแล้ว นายกำลังย้ำปืนนั่นน่ากลัว โปรดอย่าเข้าใจฉันผิด ฉันไม่ได้จะทำอันตรายอะไร ปืนของฉันไม่ได้ หากฉันต้องเห็นเธอก็เห็น ฉันยิงก็ต่อเมื่อคนอื่นอย่างที่เธอก่อนหน้านี้ อ่าฮะ เข้าใจงั้นไม่ว่าฉันคิเล่ไม่ต้องการให้นายทำล่ะ มันก็ยิงไม่ออก ว้าว ซับซ้อนจัง สำหรับบททดสอบฉัน ฉันไม่สามารถแชร์ข้อมูลได้ทั้งหมดตอนนี้ หวังว่าเธอจะเข้าใจ ฉัน ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ ฉันนึกออกว่ามันคืออะไร ฉันเกรงว่ามาไกลถึงเท่านี้แล้ว หวังว่าจะเข้าใจ เขาไม่เหมือนอับราฮัมแต่เขาอาจจะต้องฆ่าคนเช่นกัน ตาเธอแล้วคิลเล่ อ่ะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะยิงก็ต่อเมื่อ มีคนอื่นต้องการให้ยิง อ๋อ มันเป็นพลังพิเศษ ฉันต้องพาตัวเองไปที่ไหนสักที่ ฉันต้องไปตามหาเข็มทิศที่ฉันไป ตอนนี้เรา รู้ว่าบททดสอบคืออะไร ได้รับอุปกรณ์อะไรมา ฉันว่าจะดีกว่านี้ถ้าไม่บอกเขาว่าฉันต้องการ เดาว่าซอมบี้นั่นใส่หน้ากากไม่นับว่าตาย ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม อือฮึ ฉันนี่โชคดีมากๆ ที่มีเธอและอากูอยู่ด้วย แต่ทั้งคู่ดูเหมือนมีความลับของตัวเอง ใช่ มันยังไม่ถึงเวลา ใจเย็นๆ เธอค่อยบอกฉันเมื่อถึงเวลาก็ได้ นี่เชื่อใจฉันจริงๆ อย่างที่เธอพูด อ่าฮะ